ครับ สวัสดีครับผม ก็จะมารีวิวรถไถ L2201DT นะครับผมเป็น Double Traction นะครับ รุ่นเข้าร่องอ้อยนะครับ นี่ก็ เสร็จงานเก็บงานเรียบร้อยนะครับผม ก็มีเพิ่มเติมก็คือตัวเสื้อวาล์วน้ำครับ ที่เปลี่ยนให้ใหม่ ครับผม แล้วก็ เก็บงานนะครับ เปลี่ยนไดสตาร์ทให้ใหม่นะครับ เป็นไดสตาร์ทของรุ่น L24 โอเคครับ ก็จะมาเดินดูรอบๆครับ ยางหน้าก็อยู่ที่ ก็ให้อยู่ 99% นะครับ เป็นยางใหม่นะครับยางหน้าดอกขนยางยังอยู่นะครับ ยาง 64 ฐานล้อหน้าหลังนะฮะกว้าง 1 เมตรกับอีก 2 เซนนะครับ พร้อมโครงกันอ้อยนะครับ เพลาหน้าเป็นเพลาเดิมๆนะครับผม อันนี้เป็นเพลาสำหรับเป็นเพลา เขาเรียกว่าล้อฐานล้อแคบนะครับ ยางหลัง ดอกยางเยอะครับเพียงแต่มันมีรอยปรินะครับ ก็ ลูกค้าก็อาจจะใส่เสื้อ ข้างในไว้ก็ได้ครับ ก็จะใช้ได้นานๆครับทำสีใหม่ครับ เป็นสี 4K นะครับผม ของคูโบต้า ตัว หางแขนยกนะครับ อันนี้คือสีเดิมๆนะครับผม ก็แห้งๆเดิมๆประมาณนี้ครับ โซ่ข้างทางร้านไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับผมก็ยังใช้งานได้อยู่เนาะเอาไปแช่น้ำมันนะครับ หลังขวาก็อยู่ที่ ให้เลยครับ ก็อยู่ 80% เนี่ยครับ ดอกสูง แต่แก้มยางมันเปียกครับ เนื่องจากรถมันจอดนานครับ มันก็แห้งๆเดิมๆนะครับ ลูกค้า วันนี้ทางร้านก็ ทำการเปลี่ยน เสื้อ วาล์วน้ำให้ใหม่นะครับ อันนี้ก็แห้งๆเนาะ นี่เปิดให้ดูนะครับ อันนี้เสื้อวาล์วน้ำนะครับ ลูกค้า หม้อน้ำนี่ครับ เสื้อวาล์วน้ำเปลี่ยนให้ใหม่ครับ เปลี่ยนปั๊มน้ำให้ใหม่นะครับ แล้วก็เดิน ท่อยางนะครับ ท่อยางข้างล่างเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงให้ สตาร์ทให้ชมนะครับ ไฟขึ้นนะครับ เครื่องติดง่ายมากครับไม่ต้องเผาหัวเลยครับ น้ำเวียนดีนะครับ มันเปิดฝาวาล์วไม่ได้ครับ แต่เครื่องไม่มีไอนะครับคันนี้ พอดีไม่ได้เอาครีมมาด้วยครับ เครื่องไม่มีไอครับ โอเคครับ เดี๋ยวแอดเดินไปเอา ครีมมาก่อนครับ โอเคครับ ต่อนะครับ แอดเดินไปเอาครีมมาแล้ว เดี๋ยวจะดูให้ดูไอว่าเครื่องมันไม่มีไอครับ สตาร์ทง่ายมากครับ เรียบร้อยครับ ก็ รถเครื่องดีครับ เครื่องดีจัดเลย ไม่มีไอครับ ข้างหน้า L2201DT นะครับ ตัวนี้เป็นตัว รุ่นเข้าร่องอ้อยนะครับ เพราะว่าฐานล้อหน้ากับฐานล้อหลัง มันกว้าง1 เมตรกับอีก2 เซนเท่ากันครับ ก็เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหัวเผาให้3 หัว ครับ พูดง่ายคือเอาไปใช้ได้เลยครับผม สตาร์ทวันละ300 รอบก็ติดเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องเผาหัว โอเคครับผมก็ เรียบร้อยครับ จบการรีวิวนะครับสำหรับคุณพี่ โอเล่นะครับผมที่ ติดต่อมาครับ แล้วก็ อยากดูคลิปนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็น คลิปที่รีวิวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตัวรถเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ไอ เสื้อปั๊มน้ำไอเสื้อวาล์วน้ำกับ ไอ เก็บงานพวก หม้อน้ำอะไรเงี้ยทางร้านทำให้หมดแล้วครับ ก็ พิจารณาตัดสินใจดูครับผม ใครอยากได้สนใจก็ทักมานะครับผม ราคา 63,000 บาทนะครับ 63,000 บาท รถเข้าร่องอ้อย เครื่องดีๆ เกียร์ดีๆนะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อแพง 2-3 แสนนะครับ 60,000 ก็ทำงานได้เหมือนกันครับ เพราะว่ารถมันมิติพอๆกับไอตัว B รุ่น B ครับ แต่เราไม่ต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นนะครับ มันทำงานได้เหมือนกันครับ เครื่องยนต์ K3 นะครับ ถ้าเป็นตัว 2201 จะต่างจากเครื่องยนต์ ของ L 2000 อยู่ ตรงที่ว่าไอ้รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ K3 ส่วน L 2000 จะเป็นเครื่องยนต์ K2 นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีก๊อกน้ำครับ สังเกตง่ายๆครับผม โอเคครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง มณีแทรกเตอร์นะครับ แอดเพิ่งกลับมาจาก พักผ่อนของทางร้านนะครับ เป็นช่วงวันหยุดครึ่งปีนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ